สารพันข่าวสารทุกมุมทุกเรื่องราว ฟังแล้วใช่ใน เก้าหนึ่ง Talk
คุณผู้ฟังสามารถติดตาม เก้าหนึ่ง Talk นะคะ ช่วงใหม่ของเราได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย ชื่อช่องเดียวกันหมดเลยนะคะ เอฟ เอ็ม เก้าหนึ่ง Trafficpro ค่ะ แล้วคนที่จะ Talk ด้วยกันในวันนี้ มีคนเดียวนี่แหละนะคะ คุณรัชนกกลางบานจุ๊บแจงนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่นันสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังด้วยนะคะ
ค่ะ
มาเจอกันตามเวลานัดหมายนะคะโดยนัดหมายทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ
ค่ะ อืมนะ
ช่วงเวลานี้ค่ะพี่นันนะคะ
ค่ะ นะเดี๋ยวอีกหน่อยถ้าติดใจนะ
อืม
อยากจะเบิ้ลเสาร์อาทิตย์ด้วยก็ไม่ว่านะ
<laughs> เดี๋ยวค่อยๆทีละ step step
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยคุยกันเนาะ
เดี๋ยวค่อยคุยกัน
นะคะ วัน วันนี้เห็นหัวข้อแล้วเนี่ยนะ
อ่ะ
นะ หลายท่านอาจจะแบบว่า
อืม
เฮ้ย เมื่อวานยังบอกอยู่เลยว่าจะคุยประสบการณ์
ไม่
ประสบการณ์ในวงการข่าวการทำอาชีพแบบ
อ่า
ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมา เอาไงมาลง
อ่า
ไหนไหนมาลงนาโช่ได้ยังไงนะคะ
มาลง
อันนี้อันต้องบอกว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องไหมอะ
อ๋อ ใช่ใช่แน่นอนค่ะกองทัพต้องเดินท้องแล้วก็เป็นประเด็นที่มันเป็นกระแสด้วยค่ะพี่นันนะคะก็เราก็ทำหลากหลายข่าวกระแสต่างๆเราก็ต้องจับให้มันนะต้องจับทุกข่าวทุกประเด็นที่เป็นกระแสสังคมต่างๆนะคะก็อันเนี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ใช่ แต่แต่จุ๊บอย่าเพิ่งเริ่มนะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ย
อย่างอย่าง
เมื่อวานมีต่อเนื่องก่อนคือคุณผู้ฟังที่ติดตามนะคะ
อ๋อค่ะ
เขาฝากคำถามมาด้วยนะคะมีคนบอกว่าอยากให้จุ๊บแจงอ่ะพูดหน่อยว่าอาชีพการเป็นนักข่าวเนี่ยนะ
อ๋อค่ะ
มันมีความแบบอุ๊ยยากลำบากตรงไหน
อ่า
เพราะเขาบอกว่าลูกที่บ้านเนี่ยใฝ่ฝันเหมือนกันอยากเป็นนักข่าวนะคะเพราะฉะนั้นก่อนจะนาโชก่อนจะเลือกอาหารการกิน
โอ้ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ก็ได้
เอา เอาความยากลำบากอาชีพนักข่าวหน่อย อ่ะ ยังไงคะ ยังไง
อ๋อคืออันดับแรกก็คือเราต้องรักก่อนนะอย่างที่คุณคุณที่เขาเขียนมาถามก็แสดงว่าลูกลูกลูกเขาชอบชอบที่จะเป็นนักข่าวนะคะก็มีความรักที่จะเป็นนักข่าวนะคะอันดับที่สองก็คือนะคะเราก็จะต้องมีการเรียกว่าเตรียมตัวเรามาต้องมาดูตัวเองว่าตัวเองอ่ะมีการที่แบบว่าต้องการที่จะอยากรู้เรื่องแบบนั้นมากน้อยแค่ไหนนะคะแล้วก็ใส่ใจสังคมสนใจแบบไหนใช่ค่ะแล้วก็หาช่องทางในการนำเสนอตัวเองนะคะเพราะว่า
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืมคือสนสนใจแบบไหนใช่ไหมอืม ค่ะ
ตอนนี้สื่อต่างๆนะคะก็มีการเปิดรับตรงนี้ด้วยและที่สำคัญถ้าหากคุณหรือลูกๆหรือน้องๆท่านไหนนะคะที่
ค่ะ
อ่าอ่าสนใจในงานด้านนี้ก็คือตอนนี้มันก็มีอย่างโซเชียลเนี่ยที่นั่นนะคะมีมีเยอะแยะเลยนะคะก็สามารถที่จะนำเสนอตัวเองผ่านทางโซเชียลนี้ได้นะคะก็มากมายทีเดียวว่าจะเป็นในเรื่องของการทำเป็นคลิปลองดูว่าในเรื่องของการที่จะเป็นข่าวในแบบเนี้ยคือเราก็ต้องนำเสนอให้ถูกต้องก็คืออ่ารู้ว่าอ่าจะถามยังไงวันนอนเวลานอนอะไรยังไงค่ะตรงนี้ก็คือเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะคะไม่ยากไม่ยากค่ะตอนนี้เพราะว่าเปิดกว้างสังคมเดี๋ยวนี้เปิดกว้างมากนะคะสำหรับน้องๆที่สนใจ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม นะ ค่ะ เพราะว่าพี่พี่กำลัง กำลังรู้สึกนะว่าทุกวันนี้เรา เราก็ทำตัวเหมือนเป็นนักข่าว
ใช่
ใช่ไหม เพราะว่าเวลามีเหตุอะไรก็ตาม
ใช่ค่ะ
เราก็จะไลฟ์ เราก็จะบอกทางสื่อโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นี่ นี่คือการนำเสนอในแนวของ
ใช่ใช่
ของแบบคนที่เป็นนักข่าวหรือผู้ประกาศข่าวอยู่เหมือนกันเนาะ
ขอขอ เป็นหนึ่งในลักษณะของอ่ามีคนเขาเห็นอะไรก็นะคะพี่นันก็ต้องนำนำเสนอในลักษณะเป็นเบื้องต้นที่เราเห็นอะไรเราต้องเอ่อถูกว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นนะตรงนั้นก็เป็นเบื้องต้นในในการที่จะก้าวสู่ในเรื่องของการเป็นอีก
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
step หนึ่งของการทำข่าวเหมือนกันนะคะพี่นันนะคะ
ค่ะ นะ แล้ว แล้วชีวิตแจงเนี่ยนะ
ค่ะ
ยี่สิบ กว่าปีของการเป็นนักข่าวเนี่ยนะ เอา เอาที่ยากจริง ๆ ที่รู้สึกว่า เฮ้ย มันเป็นประเด็นที่แบบว่าเราต้องเอาชนะมันให้ได้ ต้องผ่านตรงนี้แล้วเรารู้สึกว่า เออ เรามืออาชีพแล้วอะ อะไร
โอ้
อะไร
อะไรมาอะไรนั่นก็คือในเรื่องของอ่าเหตุการณ์แต่ละเฉพาะหน้าในแต่ละเหตุการณ์นะคะว่าเราอะไปไปเจอไปเจอเนี่ยเราคือนักข่าวเวลาจะออกไปทำงานข่าวในแต่ละด้านค่ะพี่นันเขาก็ต้องทำการบ้านเหมือนกันเนาะ
อืม อืม ค่ะ อืมใช่
เออต้องมีการดูว่าเนี่ยข่าวในณวันเนี้ยณตอนนี้มันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วเราก็จะไปตามประเด็นนั้นในเหตุการณ์ลักษณะไหนบ้าง
ๆค่ะ อืม
อะไรที่มันยากก็คือ
ค่ะ
ในเรื่องของการทำความเข้าใจในแต่ละข่าวและที่ยากที่สุดคือการนำเสนอให้กับประชาชนได้รู้แบบง่ายๆค่ะพี่นัน
ค่ะ อืมเข้าใจชัดเจน
การพูดแล้วก็ให้เข้าใจง่ายๆชัดเจนค่ะไม่ต้องเยินเยอะนะคะก็เป็นสิ่งที่จะต้องมีการฝึกตรงนี้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะเพราะฉะนั้นหมายความว่าคนเป็นนักข่าวนี่ต้องพูดจาให้รู้เรื่องก่อนใช่ไหม
ค่ะ
คือถ้าพูดไม่รู้เรื่องเนี่ยนำเสนอไปคนฟังจะรู้เรื่องได้ยังไงใช่ไหม
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะต้องมีการนำเสนอให้ถูกต้องด้วยนะคะแล้วก็
ค่ะ
ข้อมูลต่างๆเนี่ยเราก็ต้องมีการเช็คให้มีความชัดเจนแล้วก็ถูกต้องด้วยเหมือนกันนะคะไม่ใช่ว่าเราได้ยินมาอะไรยังไงคือเราต้องมีการเช็คเช็คกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อจะนำเสนอนะให้ข้อมูลแม่นยำตรงนี้นะคะอืม
ค่ะ อืม ค่ะ นะ สำหรับคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่นะ ก็สามารถร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะ หรืออยากจะส่งข้อความอะไรเข้ามาเนี่ย
ใช่
ได้ทุกช่องทางของเรานะคะ
ใช
จะได้ไปเป็นการชวนคิดชวนคุย
่
หรือมีประเด็นที่แบบอยากนำเสนออยากให้จุ๊บคุยเรื่องอะไรเนี่ย
ใช่
ได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ ได้ค่ะได้ค่ะเริ่มต้นมาได้เลยนะคะแล้วก็สามารถเนี่ยเม้นต์มาได้เลยตามนะคะตอนนี้ของเราก็มีการ
อืม ค่ะ ได้ทุกช่องทางเลย
ทางอ่าทั้งทาง Facebook นะคะ Facebook ก็ได้
ค่ะ
TikTok ก็ได้ YouTube ก็ได้ของเราได้เสมอค่ะ
อืม ค่ะค่ะ
นะคะ
อ่ะ มาที่นาโช่วันนี้นาโช่
อ่ะ มานาโชนะ
นะคะ
รู้จักไหมคะพี่นันค่ะ
คือพี่เนี่ยเห็นแต่จากคลิปเฉยๆนะแต่ว่ายังไม่เคยลองชิม
อ่า
แล้วจุ๊บลองหรือยัง
อืม โอ้จุ๊บแจงเห็นเห็นมาพักใหญ่ละพักหนึ่งละพักหนึ่งละนึกว่ามันจะหายไปแล้วนึกว่ามันอาขนมอะไรมันทำไมมันเป็นเอาอะไรมาผสมกันใส่ถุงขนมกรอบๆแล้วมันน่ากินเหรออะไรอ่ะก็เห็นมาพักหนึ่งก็ผ่านไปค่ะพี่นันแต่ปรากฏว่าไปเจออีกทีอ่ะ
ค่ะ อืม เออ นะ ค่ะ อืมอืมอืม ค่ะ
ตอนแรกก็ดูใน YouTube ที่เขาทำพวก
อ่า
influ หรือคนที่จะทำอยากจะสร้างหรือไอ้แพลตฟอร์มตัวเองก็จะนั้นมาใช่ไหมตอนเนี้ย
ค่ะ อืม
เขามีขายตามตลาดนะต่างๆแล้วพี่นัน
ใช่ไปไปทั่วเลยแบบเริ่มเยอะอะ
มันกระจายใช่ แต่กระแสมาแรงมากแล้วก็ที่สำคัญก็คือไปอยู่ตรงไหนอ่ะคนก็ไปรุมซื้ออ่ะ
นะคะ แต่ แต่เดี๋ยวนะ ภาพที่โชว์ในขณะนี้เนี่ยนะ คือใส่จานเรียบร้อย
ค่ะ
แต่ว่าที่พี่เห็นในคลิปมันไม่ใช่ไงจุ๊บ
อ้าว ไม่ใช่ไม่ใช่
คือมันจะแบบว่า เอา เราพูดไปเลยว่าเป็นเลนะคะ ก็คือมันฝรั่งเลเนี่ยนะ
อ่า
ที่พี่เห็นเนี่ยคือ่เขาเอาแบบว่าเอาซองมานะ
ใช
แล้วจับซองตะแคงนะคะแล้วตัด
ค่ะ อ่าอ่า
ตัดทางตะแคงด้าน ด้านยาวอะนะ
ด้านยาวใช่ใช่
นะคะเสร็จแล้ว โอ้โห ส่วนผสมมาเลย
ค่ะ
มีอะไรบ้างคะจุ๊บ ส่วนผสม
โอ้โหมีมันก็จะมีทั้งที่จริงอะถ้ามันดู รวมๆโดยรอบๆมันก็น่าจะมีไปโอเคอะพี่นันว่ามันมีผักด้วยนะคะมันจะมีพวกผักต่างๆใช่มีผักนะคะแล้วก็มีโปรตีนด้วยคุณจะชอบใส่พวกอ่าเนื้อก็ได้จะใส่หมูก็ได้หรือจะใส่ไก่ฉีกอะไรก็ได้ต่างๆนะคะ
ค่ะ อืม มันมีหลายอย่าง ค่ะ อา ค่ะ อืม ๆ ๆ
แล้วก็ที่สำคัญมันก็จะมีตัวซอส
ค่ะ
ตัวซอสนะคะก็เหมือนจะใช้มายองเนสก็ได้หรือจะใช้ซอสที่มันผสมกับเนยต่างๆเนี่ยมาราดนะคะมันเป็นนาโช่มันเป็นอาหารบอกว่าเป็นอาหารทานเล่นของเม็กซิกัน
อา คือต้องบอกว่ามัน
มันก็คล้ายกับ
มันประยุกต์จริง ๆ นะ
ใช่ใช่
เหมือน เหมือนจะแบบว่า เฮ้ย คุณชอบอะไรอะ นะ คุณอยากจะผสมอะไร
ใช่
คุณจะใส่อะไร อย่างงั้นเลยไหมอะ?
ใช่ แล้วก็ใช้แล้วก็ผสมผสมกันแล้วก็เหยาะด้วยซอสจะซอสมะเขือเทศซอสพริกก็ด้วยแล้วก็มาคนคน
อืม คน
โคเลโคเลโคเลก็เข้ากัน
อา คือ คือพี่เห็น
แล้วก็
เห็นคนขายนะ มันดูง่ายมากเลยแบบพอตัดซอง ใช่ไหม นะ ก็ใส่ส่วนผสมอย่างที่แจงว่า
ใช่ใช่
ตักปุ๊บ
ค่ะ
ๆ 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 ใส่นะคะ พอใส่เสร็จทุกอย่างราดซอสเรียบร้อยนะคะ เอาช้อนใส่
ค่ะ
นะคะ แล้วส่งให้ลูกค้าเลย
อ่า
ไม่ไม่รู้นะว่าราคาเนี่ยตกแบบซอง
ใช่ใช่ นี่แหละ
ซองละประมาณเท่าไรหลังจากเติมเครื่องผสมอะไรต่าง
โอ้โหเขาเขาบอกว่า
ๆไปแล้วนะ
ไม่แพงเอ้ยแพงเหมือนกันที่นั่นห้าสิบเก้าบาทห้าสิบเก้าบาทข้าวจานหนึ่งเลย
เท่าไร โอ้ห้าสิบเก้าบาท ก็ก็ก็พอ
เหมือนข้าวจานหนึ่งเลย
พอเอาเรื่องอยู่ แต่ถามว่า
ห้าสิบเก้า ค่ะ
ถ้า ถ้าคนที่กินไม่จุนะ อิ่มไหม พี่ว่าอิ่มเหมือนกันนะ เพราะว่าอย่างหมูเนี่ยเป็นเป็นแบบหมูบด
ใช่ใช่
หมูบดที่เขาใส่ไปนะ
อ่า
โอ้โฮ เขาตักใส่แบบ สองสาม ช้อน เลยนะ
ใช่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 
เออเยอะอยู่
ค่ะก็ก็เป็นอาหารคือเดิมมันเป็นอาหารทางทานเล่นระหว่างที่เขาเป็นนั่งดูหนังดูบอลอะไรของเม็กซิกันเม็กซิโกอะค่ะที่ที่นั้นนะคะ
ๆค่ะ อา ค่ะ อือ ๆ
ก็ทานเล่นกันแต่ก่อนหน้านี้มันจะเป็นเขาบอกว่าไอ้
ค่ะ
ทาโก้มันจะเป็นแผ่นแผ่นใหญ่ๆอ่ะแผ่นทาโก้ใหญ่ๆนะคะแล้วก็ก็ใส่พวกเครื่องเหมือนของเนี่ยค่ะของไอ้ตัวนาโซ่นะเข้าไปนะคะแล้วก็กินอันนั้นก็จะอิ่มไปหน่อยนะอันนี้ก็จะกลายเป็นนาโซ่คือก็กลายเป็นขนมกรุบกรอบเป็นแป้ง
อ๋อค่ะอาๆ ๆ ๆ ค่ะ อือฮึ ค่ะ อา
เป็นเป็นแป้งแผ่นอาจจะใช้เลก็ได้อาจจะใช้แป้งข้าวโพดที่มันเป็น
ค่ะ ข้าวโพด
อบกรอบนะแล้วก็เป็นแบบลักษณะให้มันกรอบๆหน่อยที่นั้นนะคะ
อืม นั่นนั่นน่ะสิพี่ว่านะ
อ่า
คือถามว่าจริง ๆ กินมันฝรั่งทอดกรอบ อย่างเงี้ยนะ อ่า เขาเขาไม่ได้ทอดปัจจุบัน
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะอบเอามากกว่าเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่
ถามว่าเค็มไหม แจงว่าเค็มไหมอะ แจงแบบกินหมดซอง
โอ้
ซองใหญ่ ๆ อะ เค็มไหมอะ?
ที่ปกติเลถุงหนึ่งเราก็กินไม่หมดนะ
เออ ไม่ ไม่ไหวนะทั้งถุงเนี่ย
<chuckles> ใช่ไหมคะ
โอ้โฮ แบบเค็มมากนะ
โซเดียมล้วนๆเลยค่ะ
นะ โซเดียม เพราะฉะนั้นพอเอาไปทำเป็น
ใช่
นาโช่ เนี่ยนะ ตอนแรกพี่ยังคิดอยู่เหมือนกันนะว่า เฮ้ย มันจะไหวเหรอ ไอ้ตัวแบบว่า มันฝรั่ง
<chuckles>
ยังอยู่ กินอยู่เนี่ยมันก็เค็มอยู่แล้วนะ แต่พอมาคิดว่า เฮ้ย ส่วนผสมที่เขาใส่เข้าไปนะคะ มะเขือเทศ
ค่ะ
หอมหัวใหญ่ อ่า
อ่า
ซอสอะไรต่าง ๆเนี่ย
แตงอ่าแตงกวาหั่นอ่า
เออ มันมันทำให้แบบว่าไป ไปเจือจางความเค็ม แล้วเพิ่มแบบความเผ็ด เพิ่มซอสมะเขือเทศไป อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยอ่า
เออ มันน่าจะโอเคเหมือนกันนะ
มันน่าจะโอเคมันก็น่าจะนัวๆกรอบๆนะคะแต่ก็อย่างที่บอกว่าถ้าหากกินกินไม่เยอะมันก็คงไม่เท่าไหร่พี่นั้นเพราะว่า
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ในครีมในซอสมันก็จะมีพวกเนยพวกอะไรเยอะแยะเหมือนกันนะคะพวกครีมพวกเนี่ยตรงเนี้ยก็
อา นะ ค่ะ
ถามว่ามีประโยชน์ไหม
อืม
มันก็มีประโยชน์เพราะว่ามันก็ให้พลังงานสูงในเรื่องของพวก
ก็
<chuckles> พวกแป้งพวกคาร์โบไฮเดรตใช่ไหม
ก็ ใช่แบบอย่าง อย่างน้อยพื้นฐานเนี่ยคาร์โบไฮเดรตแล้ว แต่ว่ามันมีส่วนผสมอะไรที่มีโปรตีน
ใช่
มีวิตามิน มีอะไรเติมลงไปเนาะ
ใช่
นี่ นี่น้องแก้มทีมงานเราก็แจมด้วย
ใช่ใช่
เขาบอกว่าตอนเนี้ยนะ ตามตลาดใหญ่ ๆ ตลาดดัง ๆ เนี่ยนะ
ใช่
โอ้ มีแม่ค้าขายนาโช่กันแบบจะไปหาที่ไหนเนี่ยได้เลย
ใช่
หาซื้อได้เลย
ใช่แล้ว คนลุมด้วยอย่างที่บอกคือเนี่ยน้องแก้มเนี่ยน้องแก้มเป็นเป้าหมายเขาเลยอ่ะ <laughs> น้องแก้มน้องแก้มต้องปรีไปแน่เลยเนี่ยใช่ไหม
อืม ก็อะ นะ คือพี่กำลังคิดว่าถ้าใครกำลังมองหาอาชีพเนี่ยนะแจง มันน่าจะได้เนาะ
ใช่อ่ะอืม
เพราะว่ามัน มันไม่มีอะไรยากเลยคุณผู้ฟังแบบ
ใช่
ส่วนผสมเนี่ยจริงๆถามว่าฝรั่งก็มีสูตรมาให้เราไหมว่าเฮ้ยคุณต้องใส่นี่นะ ต้องใส่แบบมะเขือเทศ
อ่าค่ะ
ต้อง ต้องใส่แบบหอมหัวใหญ่เท่านั้นแหละ
เท่าไหร่ยังไงไหมเออ
ไม่มีนะ
ไม่ไม่ไม่ใช่
เพราะฉะนั้นมันหมายความว่ามันเหมือนส้มตำบ้านเราอะแจง
ใช่ รสมืออยู่ที่รสมืออยู่ที่รสมือคนคนใส่
ใช่ไหม เออ
ซึ่งอาหารฝรั่งเนี่ยมันไม่ได้มีแบบเค็มมากเค็มน้อยเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อย
นะ ค่ะ อืม
อะไรต้องพริกสองเม็ดอะไรมันไม่มีใช่ไหมนะมันอยู่ที่
ใช่ๆ นะ
เราใส่เราใส่แล้วก็รสชาติก็เนาะก็ก็ตรงนี้ก็เรียกว่าอย่างที่น้องแก้มก็พูดไว้คือตอนนี้ตลาดนั้นมันไม่มีร้านเดียวแล้วมันมีมากมายแล้วก็ที่สำคัญก็คนรุมแล้วก็ราคาดีด้วย
ค่ะ อืม เยอะแล้ว นะ สมมุติว่า
ห้าสิบกว่าบาท
ห้าสิบ กว่าบาท ห้าสิบเก้า นะสมมุติว่าถ้าเกิด
ใช่ห้าสิบบาทถ้าค่ะ
อ่า มามามา
ถ้าถ้าเกิดก็จะบอกว่าถ้าเกิดเพิ่มเพิ่ม
เออ
option เขาจะมี option ด้วยนะพี่นัน
อา มีออปชันด้วย
เพิ่มไข่กุ้งอ่าเพิ่มอไข่กุ้งครั้งละยี่สิบบาทเพิ่มปูอัดอ่ะเป็นร้อยไอ้ถุงนั้นอ่ะ
อ๋อก็บวกบวกไป อืม อืมนะ
ขายไปได้เป็นร้อย
โอ้โฮ ไม่ธรรมดานะ
โอ้โห ไม่ธรรมดา
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองมาคิดกันเล่น ๆ ดูนะว่า สมมุติถ้าเกิดคุณผู้ฟังจะหาอาชีพเสริมนะคะ หรือว่า
อ่า
หรือว่าเราเองนะคะ ถ้าเกิดเราทำเหมือนกับที่เขาทำมาแล้วเนี่ย ไอ้นาโช่ของเราอาจจะไม่น่าสนใจนะ
อืม
นะ แจง แจงนาโช่ของแจงจะมีอะไรแบบว่าพิเศษเพิ่มเติมกว่านี้ไหมอะ
มันลอง ของเราก็ปรับปรับปรับเป็นในเรื่องของเมนูรสชาติไทยๆก็ได้นะพี่นันใช่ไหมใช่ไหมแบบสมุนไพรไทยหรือแบบแบบใช่แบบนาโซแบบนาโซแบบสุขภาพอะไรเงี้ย
เออ เนาะ เนี่ยต้องไปคิดต้องไปคิด โอ้ ใช่ๆๆนาโช่สมุนไพรไทย
เออเออแบบธรรมชาติอะไรเงี้ยแบบแบบสุขภาพของไทยอะไรเงี้ย
เนาะ เออ อา
รสลาบรสน้ำตกหรือรสอะไรดีรสเออแบบไทยๆหรือ
ๆ ๆๆค่ะ อ๋อ นะ คือมันมันสามารถเอาไปดัดแปลงประยุกต์ได้เยอะเลย
ได้นะพี่นัน ใช่ ใช่
นะคะ นี่พูดไปแบบนี้เนี่ยหลายท่านอาจจะแบบว่า
ใช่
เฮ้ย เริ่มได้ไอเดียในการไปหาอาชีพเสริมแล้วนะ
ใช่
หรือ หรือว่าเราเองด้วยไหมอะ
ทำง่ายสะดวกใช่ใช่
เรา เราเองด้วยไหม
ทำง่ายแล้วก็สะดวก <laughs> กำลังหาตลาดลง
<chuckles> ใช่ไหม นะ ถ้าหาตลาดได้บอก
ใช่เพราะ
บอกพี่ด้วย เดี๋ยวพี่ไปช่วย
ใช่เพราะพี่นันเพราะว่าแบบโอ้จริงๆผู้เจนเห็นตามตลาดนั้นมีเยอะมากแล้วก็ส่วนใหญ่ที่ขายก็จะเป็นน้องๆวัยรุ่นด้วยนะเป็นไปไปขายไปทำขายกันนะพี่นันแล้วก็เป็นตลาดที่แบบอย่างที่บอกก็คือแบบเออมันก็เหมือนที่แบบ
ค่ะ อืม อ๋อใช่ๆๆอา นะ ค่ะ
ที่เราเคยเห็นขนมอะไรนะขนมเบื้องขนมที่เออเขาเรียกว่าขนมอะไรอ่ะ
อืม ขนม
ขนมขนมว่า โอ้ยทำไมนึกไม่ออกเนี่ย
ขนมที่มันแบบว่า อ่า ใส่ ใส่อะไรได้หลาย ๆ อย่างนะ เดี๋ยวนะ
ใช่ใช่ใช่ที่มันเลือกใส่อะไรได้หลายอย่างเนี่ยคือผู้บริโภคเขาชอบแน่นอนนะเพราะว่าเขาจะชี้เฉพาะที่เขาชอบนะ
เออ อืมนะ
อ่าอันนี้ก็ลักษณะเดียวกันค่ะไอ้ตัวเนี่ยก็คือเราจะใส่ผักนี่ไม่ใส่ไม่ได้หรือจะเอาแบบไหนอะ
ค่ะ อืม
คือคนไทยอ่ะคนไทยมัน
นะ
adapt ได้ทั้งนั้นเนาะ
ใช่ๆนะคะ
adapt ได้ทั้งนั้นนะคะและที่สำคัญก็อย่างที่นันบอกมองเป็นธุรกิจได้มองเป็นช่องทางทำมาหากินได้
อืม แต่ว่าอันดับแรกเนี่ย
แล้วก็ที่
เดี๋ยวถ้าใครไปเจอตามตลาดนี้ ชิมดูก่อนก็แล้วกันนะคะ
ต้องชิมก่อนใช่ ชิมก่อนนะคะ
ว่า ว่าโอเคไหม ว่าการที่เราจะทำอะไรก็ตามเนี่ย พี่ว่าเราต้องโอเคกับมันก่อนเนาะ นะคะ คือถ้าเรารู้สึกยังไม่โอเค
อืม ค่ะ
เราจะได้มาปรับสูตรไง มาปรับสูตรให้แบบว่า
ใช่
เฮ้ย ถ้าเป็นนาโช่ของเราเนี่ย
ใช่
เราจะมีอะไรยังไงบ้างเนาะ
เป็นแบบ อ่าใช่ใช่
นะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้แจงกำลังหาตลาดนี่ปรับสูตรไปด้วยนะ
ค่ะ แน่นอนค่ะแน่นอนค่ะไม่พลาดแล้วก็ดูของแจงมีคนชิมด้วยพี่นานไม่ต้องห่วงเลย
ก็ <chuckles> อ๋อ คนชิมเพียบดิสมาชิก
<laughs> มีคนชิมมี
สมาชิกในครอบครัวนี่เห็นแล้วเพียบ
ในครอบครัว
เพียบจริงนะ
โอ้ตัวตัวชิมเลยนี่ตัวชิมเลยนะอันนี้ก็ได้เลยนะสนใจนะคะ
เออ นะคะ ค่ะ
นะติดตามดูได้แล้วก็ท่านไหนที่ยังไม่เคยเห็นอย่างที่พี่นันตอนนี้เราก็มีรูปมาให้ดูนะก็จะเป็นลักษณะคือง่ายมากง่ายมากแล้วก็
อา อืม อา นะ ใช่
ตอนนี้ตลาดนัดหรือตลาดอะไรต่างๆของเรามันก็มีเยอะแยะนะไป
อือฮึ นะ
หน้าหน้าโรงเรียนนี่ก็ได้ไหมได้ไหมมันจะดีไหม
ค่ะได้ได้
มันจะดี
เด็ก ๆก็กินได้เนาะ
ได้เนาะ
เพียงแต่ว่าอย่าบ่อย อย่าบ่อย เพราะว่าไอ้
ใช่ใช่ใช่
ไอ้ตัวที่เป็น เป็นตัวออกสตาร์ตเนี่ยคือมันฝรั่งนะคะแต่ว่าอาจจะเป็นแบบว่า
ใช่
เอ่อ แป้งข้าวโพดทอด อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันเนาะ
อ่า
จะได้ลดความเค็มลงไปนะคะ
ใช่ใช่ อ่า
ก็อะ วันนี้แนะนำอาหารใหม่ให้ลองชิมกันดูนะคะ
เป็น
เขาเรียกว่า นาโช่
อ่ะมาโชว์ค่ะก็ไปลองกันดูแล้วก็มานะคะมาร่วมแบ่งปันสูตรใหม่ๆมาให้รับทราบด้วยก็ดีเนาะพี่นัน
เนาะ นะ ค่ะ ค่ะ เออ นะเพราะว่าดัดแปลงประยุกต์ได้อีกเยอะเลย
นะ ใช่
นะคะ อ่า พรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเลี้ยวเข้าวง
ค่ะ
วงผู้สื่อข่าวหรือยัง
วง
<chuckles>
<laughs> ที่มาเล่าเรื่องนี้เพราะว่าเห็นมาแล้วแบบมันต้องมันต้องคุยนิดนึงมันต้องคุยหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยว
อาเอาเสียก่อน เสียก่อนใช่ไหมเบาๆ ก่อน
ใช่เดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องว่ามันมีเรื่องนี้นะอะไรเงี้ย
เออ นะ โอเค อา ถ้างั้นพรุ่งนี้เดี๋ยวติดตามนะคะว่าเราจะหยิบเรื่องอะไรมาคุยกันเนาะ
ได้ค่ะพี่นัน โอเคค่ะได้ค่ะ
นะคะ โอเควันนี้ขอบคุณค่ะจุ๊บ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพี่นันสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สารพันข่าวสาร ทุกมุมทุกเรื่องราว ฟังแล้วใช่ใน เก้าหนึ่ง Talk เก้าหนึ่ง